นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ
พวกเรากำลังสบายส่งเสียงดัง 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 อึ่งอ่างละมานั่งข้างโอ่งมานั่งหลังโอ่งแล้วจะคอยกินมด เด็กเอ้ยอย่ามัวพูดปด เด็กเอ้ยอย่ามัวพูดปดจะเป็นดังมดเป็นเหยื่ออึ่งอ่างอึ่งอ่างมานั่งข้างโอ่งมานั่งหลังโอ่งจะคอยกินมด เด็กเอ้ยอย่ามัวพูดปด เด็กเอ้ยอย่ามัวพูดปดจะเป็นดังมดเป็นเหยื่ออึ่งอ่างชักแงะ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  โอเคนั่งดีๆลูกมา เราจะมาทวนเพลงสระอัวนะคะ อัวเอ้ยอัวสระอัวมีตัวอะไรอ้าวอัวเอ้ยอัวสระอัวมีตัวอะไรวอแหวนไม่หันอากาศวอแหวนไม่หันอากาศแม้เธอจะหลับนั่นแหละสระอัวชัก ชัก อีกรอบนึงอัวเอ้ยอัวสระอัวมีตัวอะไรอ้าวอัวเอ้ยอัวสระอัวมีตัวอะไรวอแหวนไม่หันอากาศ แม้เธอจะหลับนั่นแหละสระอัวชัก ชัก โอเคมาดู สระอัวมีตัวอะไรคะ ตอบดังๆสระอัวมีตัวอะไร อ่านว่าสระอ่านว่าอะไรคะ วอวัววัวต่อไป วอวัวบัวต่อไป รัวไหมโทรัว ต่อไปหอวัวหัว หอ อ้าวเราจะเขียนสะกดคำตามคำบอกคำที่ผสมสระอัวถ้ามีตัวสะกด ถ้ามีตัวสะกดจะตัดอะไรออก เก่งมากคำที่หนึ่งให้เขียนคำว่า หออัวหัวหัวดอหัว เขียนลงไปเลยค่ะ แทนทะแลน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  พี่มันได้พี่ปิ๊ดเขียนเสร็จยังหอหัวหัวดอหัว ใครเสร็จแล้วชูมือ ใครเสร็จแล้วชูมือ ชูมือนะขึ้นมาตรง ละลดมือลงโยกซ้ายโยกขวา ชูมือแล้วขึ้นมาตรงๆ
ลงโยกซ้ายโยกขวา
ยักไหล่ส่ายเอวไปมา
ยักไหล่ส่ายเอวไปมา โยกซ้ายโยกขวา
เยี่ยมมากเลย หากว่าเรากำลังสบายส่งเสียงดัง หากว่าเรากำลังสบายส่งเสียงดัง สุดยอดไปเลยคำต่อไปเขียนคำว่าแทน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  ปีมารีปีปิดเขียนคำว่าอะไร หออัวหัวสะกดดังๆ หอหีบหออัวหัว ทุกคนต้องแจกลูกดังๆแล้วค่อยเขียนลงไป เอานั่งตรงๆค่ะนั่งตรงๆค่ะเขียนเองเลยค่ะหออัวหัวพูดสิคะ ใส่แว่นอากาศด้วยค่ะใส่แว่นอากาศด้วย เอาลุกขึ้นลุกขึ้นค่ะลุกขึ้น ลุกขึ้นมานี่เลยค่ะไปนั่งทางโน้นไป หนูมานี่มา เอาเลยค่ะ ใส่แว่นอากาศด้วยนะคะ นั่งมุมทางโน้นเลยค่ะ ใครเสร็จแล้วยกมือ ใครเสร็จแล้วยกมือพร้อมที่จะเขียนคำที่สามหรือยังลูก
พร้อมแล้วค่ะ
แทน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  ชอวัวชัวชัวยอช่วยช่วยไม่เอกช่วยสะกดดังๆชอวัวชัว ชัวยอช่วย
ช่วยไม่เอกช่วย
เอ๊ะไม้เอกอยู่ตรงไหน ไม้เอกถ้าไปต่อบนหางชอช้างถูกไหม ไม่ถูกต้องอยู่ในข้างบนชอช้างใส่วอแหวนไหมลูก คำที่ผสมสระอัวเมื่อมีตัวสะกดเราจะตัดอะไรออก ตัดไม้หันอากาศออกใครเสร็จแล้วชูมือ ใครเสร็จแล้วขันไก่หนึ่งครั้ง ใครเสร็จแล้วขันไก่หนึ่งครั้ง ใครเสร็จแล้วร้องกบหนึ่งครั้ง โอเคคำที่เอ้า ใส่ยอยักษ์ด้วยลู ใส่ยอยักษ์ด้วยใส่ยอยักษ์ด้วยนะแล้วใส่ไม้เอกด้วยครับผม กลุ่มนี้โต๊ะนี้มียางลบไหม อย่าใช้ดินสอไปจิ้มยางลบยางลบจะทะลุและยางลบก็จะหัก ก็จะสิ้นเปลืองงบประมาณในการไปซื้อยางลบ ลบออกลบออกไม้เอกเหมือนอะไรลูกไม้เอกเหมือนอะไร เหมือนเม็ดฝน เอ๊ะไม้อะไรมีหัวกับหางนะ ไม้โท ใครพร้อมที่จะเขียนคำต่อไปยกมือ แทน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  รอวัวรัวรัวดอลวด ลวด ลวด เห็นไหมลวดรออะไรลูกรออะไร รอลิงถ้าครูให้กระดกลิ้นคือรอลิง รอวัวรัวรัวดอลวด ให้ทุกคนสะกดดังๆรอวัวรัว รัวดอ ดอเด็กสะกดนะคะ ครับผมสวยงามมากเลยครับ ตั้งใจเขียนดีๆนะลูกนะใครเสร็จแล้วชูมือ คำต่อไปครูจะให้ดูภาพนะ กอลอวัวกลัวกลัวยอกลวยกลวยไม่โทกล้วยสะกดดังๆกอลอวัวกลัวกลัวยอกลวยกลวยไม่โทกล้วยเขียนกอไก่กับลอลิงก่อนค่ะนักเรียนอย่านำมือไป ล้วงในปากนะลูกมันสกปรกนะลูก กอไก่ลอลิงอ่านว่ากอลอกอลอ เขียนกอลอหรือยัง
เขียนแล้ว
เขียนกอไก่กับลอลิงหรือยังคะ
เขียนแล้ว
ใส่สระอัวลงไป
สระอัว
ก็คือตัวอะไรคะ แล้วตัวอะไรสะกด
ยอยักษ์
ยอยักษ์มาตราแม่เกยมียอยักษ์สะกด
มาตรา
กอลอวัวกลัวกลัวยอกลวยกลวยไม้โท ไม้โทจะอยู่ตรงไหน
กอไก่
อยู่บนกอไก่หรือบนลอลิง
กอไก่
อยู่บนลอลิงเพราะเป็นคำควบกล้ำ ปรบมือให้คนเก่งหน่อยค่ะ ปรบมือดังๆค่ะชื่ออะไรนะ ปรบมือให้มาสิตาดังๆด้วยค่ะ เก่งมากเลย อ่ะคำต่อไปคำต่อไป นี่เขียนหรือยังคำนี้
เขียนแล้วครับยัง
ถั่ว
ยังไม่เขียน
เงยหน้าขึ้นค่ะถอวัวถั่วถั่วไม่เอกถั่ว ทอถุงหัวเข้าพอสำเภาหัวออกทอถุงหัวเข้าพอสำเภาหัวออกทอถุงหัวเข้าพอสำเภาหัว ออกไหนใครเขียนถอถุงแล้วยกมือ สะกดดังๆถอวัวถั่วถั่วไม่เอกถั่ว เอาหนูลุกขึ้นไปนั่งทางโน้นแต่คนนี้มานั่งนี่มานี่มาลูกมา ถอวัวถั่วถั่วไม่เอกถั่ว
มาใส่ไก่
ก้มไปลูก มาเลยค่ะ อย่าเอามือไปล้วงในปากมันสกปรกลูกมือเราน่ะ ไม่ได้ล้างมันจะสกปรกลูกอย่าเอามือไปล้วงปากนะเดี๋ยวปากเปื่อยนะลูก สะกดคำว่าถั่วพร้อมกัน
ถอวัวถั่ว ถั่วเมฆถั่ว
ไม้เอกอยู่บนไม้หันอากาศนะวางให้สวยๆเลยแบบนี้นะ นี่เห็นไหม ไม้เอกอยู่บนไม้หันอากาศสวยๆเลยนะคะ ต่อไปค่ะเขียนคำว่า สออัวสัวสัวนอสวน สะกดดังๆค่ะสออัวสัว สัวนอสวน สอเสือแล้วก็ตัวอะไรวอแหวนแล้วก็ตัวอะไรสะกดนอหนู สออัวสัวสวนนอสวนเสร็จหรือยังคะ ใครเสร็จแล้วยกมือ คำต่อไป หนูสะกดเลยลูกสออัวสัวสวนนอสวนสะกดสิ
สอวัวสวนสวนนสวน
เขียนเองเลยค่ะใส่นอหนูสะกดไม่ต้องลอกนะลูกนะ นักเรียนไม่ต้องลอกนะคะไม่ต้องลอก ไม่ต้องลอกเพื่อนนะคะ เขียนเองถ้าเราเขียนเองจะเก่งไหม
เก่งค่ะ
ถ้าเราเขียนเองเราจะเก่งไหมคะ
เก่งค่ะ
เขียนเองเก่งไหมคะ
เก่งค่ะ
หนูเขียนเองไหมลูก หนูเขียนเองไหม หนูลุกขึ้นมาหาครูมาตามครูมาเลยเอาสมุดมาด้วยมา หนู ไปนั่งข้างหลังเลยค่ะไปนั่งข้างหลังครูเลยค่ะคนนี้คนนี้คนนี้ลุกขึ้นค่ะ ไปเลยอ้อมไปครับ อ้อมไปครับ เอาอย่าไปทำเพื่อนโอเค มาลูกมาตัวเล็กนั่งหน้าเลย
สอวัวสัวสวน
ต่อไปค่ะ เขียนคำว่าบออัวบัวบัวกอบวก
บัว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 
สะกดดังๆเลยบออัวบัวบัวกอบวก
บัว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 
ดังกว่านี้ค่ะ ตัวอะไรสะกด
กอไก่
กอไก่สะกดเป็นมาตราแม่กกนะลูกนะเป็นมาตราแม่กกใครเสร็จแล้วยกมือ เก้าก็เก่งเก่งหมดทุกคนเลยค่ะเก่งหมดทุกคนเลยลูกแม่ กอบอบัวบัวบัวกบวกเสร็จหรือยังคะ คำต่อไปเงยหน้าขึ้นค่ะปอวัวปัวปัวดอปวด ปออะไรคะปออะไร ปอปลาปอปลามีหางไหมลูก
มีค่ะ
ปอวัวปัวปัวดอปวดตัวอะไร สะกดคะดอเด็ก เก่งมากเลยค่ะคำสุดท้าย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  ออัวอัวอัวนออวน เอาเร็วเขียนเร็วเร็วเร็วออัวอัวอัวนอวนตัวอะไรขึ้นมาก่อนออ่างแล้วก็ตัวอะไรอีก ตัวอะไรสะกด นอหนูอยู่ในมาตราแม่ ตัวสะกดในมาตราแม่คน ดังๆ
นอนหนูใส่ยิงใส่รถลา เวียนวนวนบนรถยนต์ยังถนนสับสนจราจร
เรื่องตารางตาวางใต้บน
วุ่นวุ่นล้นโดนจิตภาคเพียรวุ่นวุ่นล้นโดนจิตภาคเพียร
อ้าว พี่มารี ให้เสร็จแล้วชูมือ ชูมือแล้วขึ้นมาตรงตรง ลงโยกซ้ายโยกขวา ชูมือแล้วขึ้นมาตรงตรง
แล้วลดมือลงโยกซ้ายโยกขวา
จับไหล่สายเอวไปนะ
ยักไหล่ใส่เอวไปมาโยกซ้ายโยกขวา
โอ้โหเก่งมากทุกคนเลยลูกแม่ สวยมากเลยไหนดูสิ อ้าว เยี่ยมค่ะเยี่ยมค่ะ คุณเล่นขามาดูผลงานค่ะ สวย แทนทะแลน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  อ้าวปีมาเลยปีปีอ้าวปีมาเลยปีปี ครับผมสวยมากเลย อ้าวคุณเล่นขาดูผลงานนักเรียน นักเรียนขาเงียบๆนะลูก เป็นการเขียนสะกดคำตามคำบอกนะคะ ที่สอนโดยครูพันตุลากันครูเชี่ยวชาญโรงเรียนบ้านหนองผักแว่นนะคะ จะเห็นได้ว่านักเรียนเขียนสะกดคำตามคำบอกได้ถูกต้องค่ะคำที่ผสมสระอัว มีตัวสะกดค่ะ นักเรียนทุกคนอยากจะนำเสนอผลงานค่ะน่ารักที่สุดเลยค่ะ เก่งมากทุกคนเลยค่ะลายมือสวยนะคะ ลายมือสวยมากเลยค่ะลูกค่ะ นี่ค่ะคุณเล็กค่ะ สวยทุกคนเลยค่ะสวยทุกคนเลยค่ะสวยที่สุด สวยที่สุดเลยค่ะนี่ค่ะ ขอบคุณทุกท่านมากๆนะคะที่เข้ามาเยี่ยมชมมาให้กำลังใจช่องครูพันตุลากันนะคะ ขอเป็นกำลังใจให้กับข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาทั้งประเทศเลยนะคะนักเรียนขาเงียบหันหน้ามาหาแม่ลูก หันหน้ามาหาแม่ค่ะหนูหันหน้ามาหาแม่ลูก หันหน้าไปทางหากระดานเลยลูกค่ะ การสอนนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่1นะคะเราจะต้องใจเย็น ใจดีมีเมตตากับนักเรียนนะคะแล้วก็ใช้เทคนิคการสอนที่เราความสนใจนักเรียนกระตุ้นให้นักเรียนมีส่วนร่วมในการจัดกิจกรรม นักเรียนก็จะมีความสุขเขาจะมีความสุขแล้วเขาจะเกิดการเรียนรู้ได้ดีนักเรียนขามีความสุขไหมคะ
มีความสุขครับ
ใครมีความสุขเฮ้ดังๆหนึ่งสองสาม นักเรียนมีความสุขนักเรียนเรียนรู้ได้ดีแล้วก็การจัดการเรียนการสอนบรรลุผลตามวัตถุประสงค์นะคะแต่ครั้งนี้ครูพันตุลาการครูเชี่ยวชาญโรงเรียนบ้านหนองแว่นก็จะประพันธ์เพลงสระทุกสระนะคะครูคำพันธ์จะประพันธ์ขึ้นมาสำหรับนำมาใช้ในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนนะนักเรียนจะมีความสุขแล้วก็สรุปความคิดรวบยอดจากสระจากเพลงที่คุณครูสอนนะคะนักเรียนก็จะมีความสุขเขียนสะกดคำได้ถูกต้องด้วยใช่ไหมลูก
ใช่ครับ
ขอบคุณมากๆค่ะพบกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ